สวัสดีค่ะ อยู่กับเนยอีกแล้วนะคะ ในช่อง NoeyNoey มันเหมือนเดิมค่ะ มาต่อกับ part ที่แล้วเหมือนกันนะคะ part ที่แล้วอัด8นาทีนะคะ เพราะว่า คือกลัวแบบพี่ทำเลยก็เลยเอา8นาทีนะคะ อันนี้ให้ตายเลยดีกว่ามั้ง ตายเลยดีกว่ามั้ง มั้งนะ มั้งนะ โอเคอย่านะอย่าตายนะ <gasps> ไม่ตายด้วยเย้ นี่ไง5410พี่อยู่รอดด้วย เย้ใครที่อยู่รอดก็คือแดงนั่นเอง เลือดพี่คือแดงแจ๊ดแจ๊ดแจ๋เลยค่ะ ค่ะ skin พี่ก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพี่ใช้คลิปนะคะต่อกันเลย พอพี่อัดคลิป part แรกนะคะ เสร็จพี่ก็มา part ที่2เลย ไม่ได้ไปลงคลิปก่อนนะคะ ก็ต้องมา part ที่2ก่อน ก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยน skin นะคะ ก็ไม่รู้ด้วยว่าการเปลี่ยนชุดแบบนี้นะคะ การเปลี่ยนให้เป็นแบบผู้หญิงนะคะ ไม่รู้ว่าทำยังไงนั่นเอง หรือว่าอาจจะเป็นแบบเข้ามาแล้วเขาก็จะให้ skin งั้นเลยเหรอ ว้าวว้าวนะคะในเกมนี้นะคะก็เป็นเกมโรบอกเหมือนเดิมค่ะ พี่อ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะ พี่ก็เคยอ่านคอมเมนต์นะคะ มีคนด่าว่าที่ลูกเต๋ามหัศจรรย์นะคะ อ้าวตายแล้ว เกมลูกเต๋ามหาจันทร์นะคะ ก็คือที่พี่ตั้งที่จริงมันเป็นก็เหมือนกับเกมเศรษฐีนั่นแหละค่ะ ที่จริงก็คล้ายๆเกมเศรษฐีนะคะ ก็เรียกว่าลูกเต๋ามหาจันทร์ก็ได้ ก็คือพี่จำชื่อมันไม่ได้แล้วมันชื่อว่าลูกเต๋ามหัศจรรย์ประมาณนี้มั้ง หรือเกมเศรษฐีก็เป็นแบบมินนี่เมาส์มิกกี้เมาส์เยอะแยะ นะคะ คนที่ด่ามานะคะก็คือเพื่อนพี่นั่นเอง ด่าเพื่ออะไร แค่ตั้งชื่อแบบเป็นแบบคล้ายๆแบบไม่เหมือนแค่นี้มันจะเป็นอะไรไปดูนะคะ ลูกเต๋ามหัศจรรย์นั่นแหละค่ะ เพื่อนพี่มันกดมาด่าค่ะในคอมเมนต์น่ะ คุณเพื่อนพี่คนนั้นเลยค่ะที่บอกว่า48คนนะคะ ตอนนี้เพิ่มมา49คนแล้วนะคะ พี่จะให้ลดลงเหลือ48ก็คือที่จริงพี่กด subscribe เขานะคะ พี่จะไม่กดก็ได้ หรือจะออกไปจากการกดก็ได้ แต่พี่จะกดไว้นะคะ โอ้เลือดเต็มแล้ว ไม่ผ่านการเข้ารอบ แต่พี่ก็ผ่านมา 2-3 รอบแล้วนะ เย้4 5 4 5 4 5 4 เสียงพี่อาจจะไม่ค่อยดังนะคะ3 นาทีแล้วเหรอ โอ้ยเอาวันไหนดี เอาไฟ อันนี้เท้าพี่เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเหมือนยักษ์เลย โอ้มาแล้ว หาที่หลบมุมเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้นะคะ ที่หลบมุมก็มีเยอะเลย แต่พี่จะเอาที่ที่คนไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยแบบเป็นบ้านๆอะเป็นบ้านประมาณนี้ พี่จะเข้านะคะ ประตูเข้าอยู่ทางนู้น พี่ไม่เข้าไปตึกหรอก ถ้าเข้าไปตึก อาจจะแบบยังไงอะแบบเขารู้ว่าคนที่ตึกก็ต้องมีคนเยอะใช่ ปะล่ะ ก็หลังคาพี่เปิดคนแรกเลยเหรอ ว้าย พื้นดินถล่ม เพื่อนพี่มาก ตรงนี้ไม่ค่อยสั่น ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้แฮะ พี่ยังเลือดไม่ลดเลยอ่ะ เดี๋ยวสักพักก็ลด ใครอยากให้พี่นะคะไปเล่นเกมอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกมาเลยนะคะ ถ้าอยากให้พี่ไปเล่นเกมอะไรนะคะ คอมเมนต์เลย เอา แต่ถ้าเกมไหนนะคะ พี่แบบโหลดไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกมไหนน่าสนใจดีเดี๋ยวพี่จะโหลดมานะ ถ้าอยากให้พี่เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาเลย ว้า เลือดสีเหลืองแล้วค่ะ คนที่สีเขียวนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ เลือดสีเขียวนั่นเอง รอบนี้พี่ต้องรอดนะคะ ไม่รอดไม่ได้ค่ะ ต้องรอด ต้องรอด มีคนตายหรือยัง Help me Help me โอ้โห กลัวของมันโดนทับ นั่นไง นั่นไง กระโดด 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 เหตุการณ์เงียบสงบ เย้ พี่ได้อันดับที่อะไรนะ 1 2 เย้ ใช้ได้ ถือว่าเลือดยังเหลืองอยู่นะคะ คนเลือดเขียวคือตายนั่นเองค่ะ บางคนก็ไม่ตายนะแก Ready for alright me together มาลิทามา นาลียา แบบเดิม ถูกไหม นี่โอ้ยเอมายืนบังได้ไหมอ่ะ ไปบ้านเดิมของเราค่ะ ทำไมหันหน้าไม่ค่อยได้เลย ไปเร็วๆๆคราวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเลือดยิ่งเหลืองอยู่ด้วย ต้องไปเข้าร้านนั้นก่อน ปึ๊บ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 สันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวัสดี ไม่ขอออกเออเย่ ไม่น่ารอดอ่ะ คนเลือดแดงไม่น่ารอดอ่ะ เลือดเหลืองก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เลือดเขียวก็มีสิทธินะ พี่จะรอดเหมือนตอนนั้นหรือเปล่า จะโดนของทับหรือเปล่า นี่ไง7 นาทีแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ